จ๊ะโพสต์หลังมีคนลามถึงพ่อแม่ เป็นนักร้องสาวที่มีงานแทบทุกวันเลยจริงๆค่ะสำหรับจ๊ะนงผณีที่ตอนนี้ทำงานหลายอย่างมากๆ ไม่ว่าจะเป็นงานแสดงละคร งานร้องเพลง รวมไปถึงการเป็นยูทูบเบอร์ด้วยความที่จ๊ะนั้น เป็นสาวที่อารมณ์ดีทำให้เวลาไปร้องเพลงตามร้านอาหาร หรือว่าขึ้นคอนเสิร์ตนั้นมักจะ entertain ลูกค้าอย่างสนุกสนาน ซึ่งถ้าใครที่ติดตามจะเห็นว่าก่อนหน้านี้ มักจะมีภาพของจ๊ะที่ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์จากที่ลูกค้าส่งให้หรือไม่ก็จากการชนแก้วกันในร้าน จนมีอาการเมาอยู่บ่อยๆ จนพักหลังมานี้จ๊ะต้องเปลี่ยนจากแก้วใส่เครื่องดื่ม มาใส่ขนมกินบนเวทีแทน ล่าสุดวันนี้ 20 กรกฎาคม 65 จ๊ะก็เดือดจัดเลยค่ะ เพราะว่าได้ออกมาโพสต์ข้อความเตือน หลังจากที่มีคนลามมาถึงพ่อกับแม่ของเธอ โดยระบุว่าก่อนเป็นห่วงตับคนอื่น เป็นห่วงตังตัวเองก่อนสาว เอาดีๆ เป็นห่วงหรือ นอกจากนี้ยังเผยแชทการสนทนาที่คุยกับชาวเน็ตรายดังกล่าว โดยจ๊ะได้เขียนข้อความเอาไว้ว่า เดี๋ยวจะหาว่าอีจ๊ะโกหก เคยฟ้องแล้วชนะจริง จ่ายเงินจริงไม่จกตา แล้วอีจ๊ะก็จะเอาเงินทั้งหมดไปทำบุญซื้ออาหารหมาหมดเลย วิจารณ์ได้ค่ะ แต่ต้องอยู่ในขอบเขต อย่าด่าถึงพ่อแม่เขา มันดูสนุกเกินไป รอค่ะสาว ปากมึงแจ๋ว และคอมเมนต์เพิ่มเติมว่า ตั้งแต่เป็นจ๊ะมา 13 ปี คนด่าเป็นล้าน เคยฟ้องไปแค่ 2 คน เพราะด่าถึงพ่อแม่ ฟ้องแล้วชนะทั้งคู่ พวกเก่งในโซเชียล เจอตัวจริงนางเอกพระเอกทั้งนั้น ร้องไห้ยกมือไหว้กันทุกราย แต่ถ้าตัดสินใจแล้วไม่เคยแผ่วไม่เคยยอม ตอนนั้นเงินที่ได้มาจาก 2 คนนั้น เอาไปทำบุญให้น้องหมาหมดเลย และคอมเมนต์ได้ แต่ให้มันอยู่กับความจริง อย่าเป็นทาสของสื่อเยอะ เคยไปดูคอนเสิร์ตเขายัง หรือนั่งภาวนาอยู่บ้าน อันไหนทนได้จะปล่อยผ่าน แต่อันไหนเกินเดี๋ยวจัดให้ จะเอาเงินมาเลี้ยงเหล้าแฟนคลับแบบจุกๆ รอดูค่ะสาว ด่าถึงพ่อแม่ไม่เอาไว้เด้อ บอกอยู่ทนายเยอะ แฟนๆ คอมเมนต์รัวๆเลยว่า พื้นที่ส่วนตัวเด้ออย่าล้ำนะสาว ทัวร์ลงก็โวยอีก